สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็อยู่กับช่องแพรวาสาวลาวคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้สะแพรก็สิพาทุกคนไปอัดคลิปเบิ่งร้านค้าอีกร้านหนึ่งเนาะทุกคนที่เราเปิดแค่อ่าทางข่อยบ้านบ้านนาผุเนาะทุกคน แต่ว่าบ้านหมองไข่อยู่ตรงนี้อยู่ประมาณเอ่ออันหมองฟาร์มหมูที่ก็จะเปิดใหม่นี่เนาะทางลงบ้านหมองไข่แล้วก็จะมีเป็นบ้านที่แบบบ้านหลังใหญ่เติบเนาะทุกคนบ้านแบบคนมีเงินหั่นแหละเดี๋ยวสะแพรก็สิไปรีวิวให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าฮะ เนื้อเลยว่าอยู่ในบ้านก็ว่าว่าในมิลิมาร์ทนะเนาะสิมีหยังแหน่ทุกคน คืออยู่ เข้าไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแพรวาสาลานำในเด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องสะแพรก็ต้องขอขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะที่ยังเข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องแพรวาสาวลาวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราก็สิพาทุกคนไปแล้วเดี๋ยวสิไปกับน้องสาวคนงามคือเก่าเนาะทุกคน ไปตามไปเบิ่งไปชมนำกันเลย สิไปกับน้องสาว ตอนนี้ตะเวนกะบะกะประมาณสายๆแล้วเนาะประมาณเก้าโมงปลายนี่กับน้องสาวเลยนี่ไปกับน้องสาวเนาะทุกคนจักสิไปซื้อหยังดอกเงินกับบ่หลายเนาะทุกคน <laughs> ก็สิไปซื้อแต่น้ำปลาเนาะเฮาสิไปซื้อเอาน้ำปลาแล้วก็ซื้อของใส่ของซอยกินน้ำเมือน้ำเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ ตอนนี้เราก็สิไปกับรถคู่ใจกล้องมันคือสิเป็นอันนี้มันถือหยังกล้องลายๆมัวๆเออสปอร์ตตอนนี้เราก็สิไปกับรถคู่ใจเราอีกคือเก่ากับน้องสาวคนงาม <laughs> น้องสาวนี่บ่อยากออกกล้องเลยทุกคนน้องสาวอายกล้องเพิ่นก็สิอายกล้องแหน่หน่อยหนึงตอนนี้เราก็กล้องมันอยากลายๆเนาะขอเช็ดกล้องแป๊บก็สิไปกับรถคันนี้คือเก่าเนาะนี่รถคันนี้คือเก่าอันนี้ก็เป็นทางออกจากเขื่อนสะแพเนาะทุกคนมันก็สิเป็นเปื้อนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นโศกเนาะเพราะว่าเราก็ยังบ่ได้เอาดินมาถมนะมันยังโศกก็มีหลายคนถามเข้ามาเนาะให้ถ่ายหรือว่ารีวิวเฮือนสะแพให้เบิ่งนี่เนาะนี่ก็จะเป็นเฮือนสะแพเด้นี่เฮือนหลังยาวๆนี่ <laughs> พอสีก็ยังบ่ได้ทานะทุกคนยังบ่ค่อยมีเงินทาปานใดนี่จะเป็นเครือหมักแตงเอ้ยบ่แม่นเครือหมักผักเนาะเฮาก็เฮาก็หว่านไปเรื่อยๆนั่นแล้วมันก็เกิดเองมันแต่ว่ามันถึกน้ำมันมันเน่าไปนำหมากมันนี่ไปกับน้องสาวนี่สิออกจากเรือน อันนี้ก็เป็นหนทางออกจากเฮือนเนาะ เราก็สิไปเอ่อ ห้างค้าเนาะ ไปซื้อของ ซื้อน้ำปลาซื้อปลาแดกแป้งนัวนี่แหละเนาะทุกคน สิออกจากเฮือนค่ะ อันนี้ก็สิเกะมีงัวหมู หนทางก็สิเปื้อนแหน่เนาะทุกคนเพราะว่าฝนตกหลายมื้อ ก็สิออกจากเฮือนค่ะ นี่จะเป็นหมู่บ้าน อันนี้เป็นบ้านหมกไข่เนาะ เรือนก็เจ้าก็มีแต่หลังงามๆ เบรกมันถึกน้ำนะ เบรกหน้า หาบักกล้วยยังบ่ได้อยู่ จักเรือนอยู่ไส เนี่ยมีบ่ขายบักกล้วย อืม อีว่ามันกินได้ มันกินเป็นหวีพู้น นี่ก็ทางออกเรือนเนาะทุกคน
ไปบ้านกูเลยบอก
เออ
ยังขายได้
เออ เจ้าเห็นหยังแสงโซลาร์เซลล์
มันแบบติดอันตามทางบอก
อืม โอเคนะทุกคนตอนนี้เรากลับมาฮอดซื้อซื้อร้านหยังก่อนลืมอ่านไป
เอามาหาหยังก็
มีมีซื้อบ่
หึ
ซื้อร้านหยังก่อนร้านจ้ะ
มินิมาร์ทสมพงษ์ฟาร์ม
อ๋อ ตอนนี้เรากลับมาฮอดที่มินิมาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวสิให้เบิ่งสินค้าที่อยู่ในห้างเนาะก็สิคล้ายๆแบบเหมือนอยู่ฝั่งไทยหั้นแหละเนาะ แบบสินค้าส่งมาจากไทยบ่ สินค้า
แม่น
สินค้าเราก็บอกว่าเราส่งมาจากไทยเนาะทุกคนก็มีหลายอย่างเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเบิ่งเนาะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีโต๊ะเออสิเนาะคิดเงินนี่ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายหน้าร้าน นี่ก็มีตู้ คล้ายๆเหมือนกับอยู่เซเว่นหรือว่าในห้างจังซี้เนาะทุกคน ก็มีเบิดทุกอย่าง ผู้ใดยังบ่ทันได้มาก็สามารถแวะมาได้เนาะ มีรีมาร์ท อยู่ฝั่งของบ้านหมอไข่นี่นะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้านี่แหละก็จะมี เบิดทุกอย่างเนาะมีแฟบหรือว่า แบบเราว่าสินค้านี้เราจะส่งมาจากไทยเนาะทุกคน จากไทยหลายกว่าแบบจีนก็ส่งมาคือกันเนาะแต่ว่าแต่จะบ่หลายปานใดเนาะ นี่ก็จะเป็นผงชูรสแนวบ้านเฮามัก <laughs> บ้านเฮาจะมักผงชูรสนะทุกคน เหมือนคล้ายๆกับเหมือนคือกันเลยเนาะกับมิลลิมาร์ทอยู่อ่า หม่องบ้านละพุที่สะแพได้รีวิวไปนี่เนาะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมารีวิวอีก อ่า อีกแห่งหนึ่งเนาะที่สะแพก็ยังบ่ทันได้รีวิวเนาะ ของเนาะเรามีเบิดทุกอย่าง แป้งก็มีเนาะทุกคนที่ แป้งแบบว่าเราใช้ทอดหรือว่า เฮ็ดขนมขายจั่งซี้นะ อันนี้ก็สิสินค้าเราแบบติดไว้เลยเนาะ อย่างละยี่สิบบาทหรือว่าสิบบาทเราก็ติดไว้แบบว่าเราบ่ต้องถามเนาะว่าสินค้าเราราคาเท่าใดจั่งซี้นะ อันนี้เราก็จะแบบมีติดไว้เลยเนี่ย อันนี้ก็ห้าสิบพันเนาะ เงินลาวนะทุกคนบ่แม่นเงินไทยห้าสิบพันนี่นะ อันนี้ก็เรามาจาก อ่าไทยเบิดเนาะทุกคนนี่สินค้านี่มาจากไทยจนเบิด นี่ก็จะเป็น นี่สินค้าเราจะมีติดป้ายเบิดเนาะ อย่างอัน น้ำมันหอยนี่เนาะเราก็ติดประมาณแปดพันนี่เนาะทุกคนก็บ่ได้แพงเนาะเพราะเพราะอ่า แบบมันง่ายตรงที่ว่าเราหาซื้อแบบบ่ต้องถามราคาจั่งซี้นะ เราเบิ่งในป้ายเราไว้เลยจั่งซี้
กดเบิ่งกว่า
อันนี้ก็ปิโป้ก็มีเนาะทุกคนนี่นะ มีเบิดทุกอย่างเนาะหาหยังมีเบิด แม้กระทั่งรองเท้าก็ยังมีนะทุกคน นี่อันนี้สะแพก็สิมักกินอยู่ไทยเนาะเฮามาเฮามาบ้านส่วนหลายก็จะซื้อพวกนี้มาเนาะทุกคนนี่นะ ซื้อขนมมานี่ แล้วก็จะมีรองเท้าก็มีนี่ ถุงเท้าก็มีมีเบิดทุกอย่างเนาะทุกคนนะ เราเอามาขายจนเบิดเลย สะแพก็มาย่างนี่ อันนี้ก็ประมาณยี่สิบบาทเป็นเงินไทยก็ประมาณแปดสิบบาทนะทุกคน นี่นะ สามพันกีบแต่ว่าเป็นเงินไทยประมาณแปดสิบเนาะคันสะแพจำบ่ผิดนะ นี่สไลด์ก็มีเบิดเนาะ เราจะติดไว้เบิดเลยสิบสองพันนี่มันมันจะง่ายกับการที่เราหาซื้อ นี่จะเป็นน้องสาวกำลังเลาะจะได้หยังล่ะ กดใหญ่เลยบ่น้ำมัน
กดง่ายเลยสิเก้าบาท
เพิ่นขาดน้ำมันบ่ได้เนาะทุกคน <laughs> แบบ อันที่เพิ่นมักนั่นคือเดี๋ยวจักหน่อยก็จับครีมนี่อันอันบ่แนวบังลุมผิวนะทุกคนน้องสาว ตอนนี้ยังได้ยังแหน่เอายังอีก
มาจักสิเอาหยังอีก
รสดีนะทุกคนเนี่ยรสดีไข่พะโล้ก็มี มื้อนี้ก็มีของหลายคือกันเนาะทุกคนของสินค้าหลายกัน มาม่าเกาหลีมีบ่มีอยู่แต่ฝั่งนั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอย่างก็ฟ้าไทย แบบว่าเราใส่ในน้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะเป็นน้ำซุปแบบ โดยที่เราแบบไปเฮ็ดกินเองก็ได้เนาะเนี่ยเฮ็ดกินเองโดยที่เราแบบว่า บ่ต้องเฮ็ดน้ำซุปหั้นนะนี่อันนี้สะเพเคยกินอยู่แซ่บนะทุกคน นี่มีปลาแดกของพี่ไม้นะทุกคนนะมาฮอดฝั่งลาวเฮาเลยเนี่ยปลาแดกนี่ มีเบิดครบทุกอย่างเนาะทีนะ สินค้าเราอะมาจากไทยเบิดเลย นี่ก็จะเป็นเครื่องสำอางนะทุกคน เครื่องสำอางนี่ก็มาจากไทยคือกัน นี่แม่นเบิดเลย ก็จะส่วนหลายเนาะก็เจ้าแบบใส่ของที่มาจากฝั่งไทยหลายอีหลีเด้ ก็จะเป็นรสดี แต่ยังไม่ได้รีวิวนะหน้าร้านแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวสิออกไปรีวิวให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าเผื่อผู้ใดผ่านมาก็ยังบ่ทันได้เข้ามาค่ะ อันนี้ นี่ก็จะเป็นยาสระหัว แล้วแบบคล้ายเป็นหยกบางทีกับหยกก็มีเนาะ นี่นะ นี่ก็ครีมทาผิวมีเบิดเนาะผู้ใดยังบ่ได้แวะเข้ามาก็ สามารถแวะมาได้มีเบิดทุกอย่างเนาะ มีเบิดเลย มีเบิดทุกอย่างเลย เนี่ย นี่ทุกคน ครีมกันดงกันแดดมีเบิดแล้วก็ ที่รัดผมก็มีนะทุกคน น้องสาวสิได้ยังเพิ่นยังวนอยู่กับสินค้า <laughs> จักสิเอาหยังเพิ่นเพราะว่าหลายอย่างก็เราก็เรียกนะ เพิ่นยังหล่ออยู่ เพิ่นยังบ่รู้จักตัวสิเอา ยาอุดยุงก็มีเนาะอันนี้เออ น้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ทุกคน นี่ก็จะเป็นอ่า แบบว่าเฮาใส่เฮ็ดขนมขายหั้นน่ะเนาะเป็นวุ้นก็มีผู้ใดที่อยากเฮ็ดขนมขายก็มาซื้อร้านเราก็ได้เนาะทุกคนนี่นะแล้วก็จะมีอัน ที่ใส่น้ำสินะแบบเฮาเฮ็ดโอเลี้ยงหรือว่าเฮาใส่ มันจะเป็นกระทุงกระดาษหั้นแหละเนาะหลอดเลิดก็มีเบิดทุกอย่าง มีเบิดแบบว่าผู้ใดสนใจเฮ็ดขนมหั้นนะทุกคน มีเบิดเลยหั้นนะ อ่า มีนี่นะ ผงชาเขียวญี่ปุ่นก็มีเนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอิหยังก็ ใบเตย ใบเตยหรือไม่ก็เผือกก็มีนะทุกคนนะผู้ใดแบบเฮ็ดขนมหั้นนะ ใบเตยก็มีแบบขนมเฮ็ดเฮาเฮ็ดที่พวกแบบเหมาะสำหรับ คนที่แบบเฮ็ดขนมอะนะ นี่ไข่มดก็มี อันนี้ก็จะเป็นแป้งถุงใหญ่นะเนี่ยแป้งทอดกรอบ มีเบิดทุกอย่างเลยเนาะ แป้งทอดกรอบก็มีกะเพรานะซื้อเป็นกล่องไว้สินะล่ะไปไปไว้กะเพรา ไปสิบ่เปลือง
อ๋อมันคันซื้ออันหนึ่งน่ะอันสี่พันแต่ว่ามันก็ถูกกว่า
อืม
ถูกกว่า เพราะว่ามันมีอันหนึ่งน่ะสี่พันแต่ซื้อเป็นทบนี่ถูกกว่า
อันหนึ่งนะถูกกว่า
ได้
อันนี้เป็นแป้งเนาะทุกคนแบบแป้งแบบเหมาะสำหรับผู้ใดเฮ็ดขายถุงใหญ่ดี คักร้านเรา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 แบบ
มีห้าสิบพัน
เฮ็ดคักเลยเนาะ
กล่องหนึ่ง
เอ้าเราซื้อแบบหาสิพันเบื่อกุ้มเลยนะก็สิบ่ได้กุ้มดอกเนาะ นี่อันนี้จะเป็นเม็ดไข่มุกเนาะทุกคน มีถุงชาเหมาะสำหรับผู้ใดที่แบบเฮ็ดของขาย
เขามีน้ำซีอิ๊วอยู่บ่เขามี
น้ำซีอิ๊วหยัง
มีอันมีซอสอยู่บ่
ซอสหยัง
ซอสไว้ใส่ พัดพัด
อยากได้ซอสอันนั้นเนาะผัดไทยเนาะ
ซอสอันนี้นะ
ซอสคือมีหลายอย่างที่เราเอามาคือแบบ
ซอสฟ้าสีอันนั่นนะ
คล้ายๆว่า เรารับของแบบรับมาแบบหลายๆนะทุกคน
ซอสฟ้าเขียว
แบบส่งของส่งแบบหลายๆแบบบ่แม่นว่ามาทีเดียวนะเราก็เลยแบบของเราเลยตุนไว้หลายๆสินค้าแล้วก็พอพังเนาะเราติดป้ายเบิดทุกอย่างเลย นี่เป็นพวงนี่สิบแปดพัน มักเนาะสินค้าเราแบบมีครบทุกอย่าง ตอนนี้น้องสาวยังย่างอยู่เด้ค่ะ จักสิเอาหยังบ่จักยังอยาก
นี่น่ะซอสไหมอันนี้ไหม
ซอสแม็กกี้ไปกินสักอย่างแม็กกี้
ซอสหอย
ซอสหอยนางรม
อันนี้ไปพัดเขา
อืมไปเขาแซ่บอันนี้นะ
แซ่บ
แซ่บมันแบบมันหอมดีนะ
มันบ่แม่นซอสอันนั้นนะ
อันนี้ซอส
แม็กกี้
อันนั้นแหละแม็กกี้นะ นี่ทุกคนอยู่ไทยส่วนหลายเขาใส่ซอสอ่าน้ำมันหอยเนาะแม็กกี้เหมาะสำหรับแบบเฮ็ดกินเนาะผู้ใดเฮ็ดกิน นี่น้องสาวเพิ่นจะไปผัดเนาะผัดข้าวหรือไม่ก็ ผัดหมูผัดหยังก็ได้เนาะผัดกะเพราผัดกะเพราได้เบิด อันนี้เพิ่นก็เลือกเลือกเลือก
เลือกลายเบิดอะ
เลือกลายเงินเบิดเนาะทุกคน <laughs> อย่าเลือกเลยเด้อคุณนายเงินสิเบิด ตอนนี้งบประมาณอยู่ที่เงิน ไม่แอนะไปลม มักสินค้าแล้วเนาะสินค้าเราหลายอย่าง เสร็จหรือยังคะคุณนาย พอหรือยัง เตรียมตัวคิดเงิน
เอามาไปต้มบ่
มาบ่รถใด
เอามากินเลยสิ เอาไปเพื่อสินึ่งข้าวเด้
อืม มีรถสม
อืมจะแบบนี้นะ
อืม ทางพุ่นดิ
อันนี้ว่าที่เรากินนี่
เอออันนี้รถใหม่มั้ง มันก็จะเป็น มันบ่มีหลายรถเนาะมันมีแต่รถ
แบบนี้คือบ่มีเนาะ
อืม
มันจะแบบนี้ เอาได้นี่บ่
เนี่ยแต่มัก มักตัวใดก็เอาตัวนั้น
มันจะเอาได้
คิดเงิน <laughs> ตอนนี้สิไปคิดเงิน
ใส่กระตา
ใส่กระตา
มันเป็นกระต่ายจ้ะ
พี่พี่กระตา
เออ
แล้วมีกระตาให้นำเด้อทุกคน เนี่ย ที่ทุกคนว่าว่าคือบ่มีกระตามีนะทุกคนนะ ตามี อันนั้นก็จะเป็นตู้
ห้ามคุบไปใช่ไหม อย่างมันเกาะ
<laughs> ย่านกล้อง เจ้าของร้านย่านกล้อง
เข้าไป
นี่คือของ
เขาบอกเงินนะ
อ๋อ
เราก็จะมีคิดเงินแบบนี้เนาะทุกคน
อันนี้อะไรนะ
ห้าพัน สี่สอง
จังหน่อย เอฟ ซี สิว่าเจ้าของงานใส่ผ้าปิดปาก เป็นหยังคนใจคือบ่ใส่ <laughs> ลืมผ้าปิดปากเนาะทุกคน
เจ็ดสิบ
ปกติก็ใส่อยู่ได้หักลืมวันนี้ เท่าใดก็เจ็ดสิบ
สี่สิบสองพัน
สี่สิบสองพันเป็นเงินบาทประมาณเท่าใดก็
ร้อยกว่า
สิบสองพันร้อยกว่าฮอดบ่
จะมีประวัติตรงนี้
อืม
เออร้อยกว่าแม่นแม่นความเราว่าหั่นแหละร้อยกว่า
เอาไปไหม
เบิดร้อยปลายเนาะทุกคน
ร้อยสองบาท
ร้อยสามบาท
เราจะเอาอยู่
นี่ ซื้อที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิออกมา
ใจเด้อ
โดยเดี๋ยวสิออกมารีวิวนะร้านเราเนาะ นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้า นี่เนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นหน้าร้านแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้า ระหว่างบ้านมงไข่แล้วก็บ้านภูมิเนาะผู้ใดยังบ่ทันได้มาก็สามารถแวะมาได้เนาะ โอเคเนาะทุกคนสะเพกะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะคันถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแพรวาสาวลาวนำเด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจให้คลิปเนาะขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่บ๊ายบาย